ในส่วนของครึ่งปีหลังของปี 2567 นะ ดาวองค์ประกอบที่เดินเร็วๆเนี่ยนะครับเดินแบบจังหวะเดือนนึงจังหวะ2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยนะ จะเดินไปได้ด้วยดีนะครับไปได้ข้างหน้านะแต่มีองค์ประกอบของดาวหลักๆนะครับดาวใหญ่ๆเนี่ยนะบางองค์ประกอบที่จะเดินผิดปกติบ้างนะเพี้ยนบ้างซึ่งการเดินผิดปกติหรือเดินเพี้ยนนั้นนะครับมักจะนำเรื่องไม่ค่อยดีมาให้กับ หลายๆลัคนาราศีนะครับแล้วก็จะมีบางลัคนาราศีนะที่เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับจะได้รับอิทธิพลดีนะจากการเดินเพี้ยนเดินผิดปกตินี้นะครับ ลัคนาใดนะได้รับอิทธิพลดีนะครับได้รับอิทธิพลดีหรือว่าลัคนาใดที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบนะมาลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนะครับ เราจะได้มาเตรียมตัวกันนะรับมือด้วยนะครับหรือว่า แปรเปลี่ยนวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสให้กับตัวเราเองได้นั่นเอง ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะก็แอดไลน์ ID กันมาที่ a.yor8 กันได้ครับ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน เรือนชะตาเนี่ยนะครับในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะค่อนข้างยังมองว่ามังกรยังไงก็เป็นมังกรนะครับคือมังกรเนี่ยหมายถึงความแข็งแกร่งใช่ไหมความมีมานะความอดทนต่างๆนะครับในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองจะทำในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ดังนั้นในเรื่องของภาวะการงานในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับยังคงก้าวหน้าได้ดีอย่างต่อเนื่องนะรวมถึงในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะงานดีมันก็คล้อยตามไปกับเรื่องทรัพย์นะเรื่องเงินเรื่องทองในครึ่งปีหลังนะครับดังนั้นลัคนาราศีมังกร ใครที่มีโอกาสดีๆนะครับมีช่องทางดีๆที่จะหางานเพิ่มนะหารายได้เพิ่มนะครับก็จะสามารถทำได้สำเร็จด้วยความอดทนมุ่งมั่นนะของเรือนชะตาของชาวมังกรเองนะดังนั้นทั้งงาน และก็ในส่วนของทั้งเงินนะมันยังคงมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นพนักงานประจำก็ยังคงมีเข้างานนะครับยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะมากบ้างเบาบ้างนะเดี๋ยวก็จะไปบอกว่าเดือนไหนเดือนไหนจะมากเดือนไหนจะเบานะในคลิปรายเดือนอีกครั้ง นะส่วนการเงินก็เช่นเดียวกัน ยังคงหาได้อย่างต่อเนื่องนะแล้วการหารายได้ที่มันจะมีเข้ามาในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมองว่าเยอะด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแบบบางคนไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะครับทำธุรกิจอะไรต่างๆนะที่เป็นกิจการส่วนตัวเนี่ยนะครับรายได้ก็จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังยังถือว่าเป็นปีทองของอำไพให้กับชาวลัคนาราศีมังกรที่จะสามารถนะฝ่าฟันอุปสรรคลุยงานด้วยความรู้ความสามารถความมีมานะอดทนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็เกิดความเป็นเศรษฐีจากงานที่ทำนะครับได้อย่างบริบูรณ์เลยนะยิ่งใครมีรายได้จากงานที่ทำเนี่ยสมมติเปิดธุรกิจบางสิ่งบางอย่างแล้วมีรายได้เข้ามานะก็จะมีโอกาสได้จับงานใหญ่ๆนะครับได้จับงานที่มีรายได้เต็มๆเนี่ยนะ กลับเข้ามาไม่ผิดไปจากนี้แน่นอนนะครับมารวมถึงว่ายิ่งเฉพาะปลายปีเนี่ย ที่ดาวเขาเดินผิดปกติมีวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นนะให้กับหลายๆลัคนาแต่ชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับกลับสามารถจะเป็นลัคนาเด่นๆเลยนะสามารถพลิกวิกฤตต่างๆให้กลับกลายมาเป็นโอกาสทอง จนเกิดความร่ำรวยจนเกิดมีรายได้ต่างๆนะครับเข้ามาให้กับเรือนชะตาครึ่งปีหลังจึงเป็นปีทองนะของการงานและการเงินให้กับชาวมังกรถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าใครก็ตามจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าทำงานหนักๆนะครับมันจะมีในเรื่องของ ความเสื่อมถอยนะในเรื่องของสุขภาพกลับเข้ามาด้วยดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะครึ่งปีหลังถ้าจะเจ็บก็จะเจ็บป่วยจากสิ่งที่ตัวเองทำนะเช่นทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อน นะหรือว่าทำงานหนักไปแล้วเนี่ยยังมีเรื่องวุ่นวายนะภายในครอบครัวอย่างนี้นะครับมาให้คิดมาให้เครียดนะก็จะเป็นตัวทำลายสุขภาพของชาวมังกรเองนะดังนั้นเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญนะบางทีเหมือนแบบต้องดูแลสุขภาพใหม่ๆตัวนั้นตัวนี้นะเช่นเดี๋ยวนอนไม่พอเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้เดี๋ยวคันนะอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องไปหายาใหม่ๆเนี่ยมีคำว่าใหม่ๆด้วยนะ กลับเข้ามาให้กับตัวเองนะครับต้องคอยดูแลในเรื่องของคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบริวารนะผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านพ่อแม่บิดามารดาอะไรอย่างนี้นะครับที่จะก่อเกิดความแบบ ให้รู้สึกแบบมีความทุกข์เกิดขึ้นได้นะในครึ่งปีหลัง ที่ในส่วนของความทุกข์เนี่ยนะครับถ้าพูดถึง เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่างบางคนครึ่งปีแรกเกิดเหตุมาแล้วว่าเดี๋ยวอุปการีเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นนะทำให้ มังกรเองต้องเป็นห่วงเนี่ยนะครึ่งปีหลังก็ยังคงมีอยู่ไง พอมันมีอยู่อย่างนี้นะครับมังกรเองก็ต้องแบบ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะจะมีค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเกิดขึ้นด้วยนะในส่วนของครึ่งปีหลังของปี2567ทีนี้ช่วงจังหวะที่ น่ากังวลหน่อยนะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะปลายปีของปี 2567 นะอย่างบางครั้งบางคนแบบไม่เคยตรวจสุขภาพพ่อแม่เลยนะเราก็ทำงานไม่มีเวลาไปตรวจหาโอกาสไปตรวจอย่างเงี้ยนะถ้าได้เจอเร็วนะจะได้แบบ พบแพทย์ดีนะมารักษาให้หายขาดได้นะครับแต่ถ้าใครแบบ มีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านมีโรคประจำตัวมีโรคเรื้อรังนะครับ เห็นเขานิ่งๆไม่บอกไม่กล่าวไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเงี้ยนะ มันมีเหตุนะครับอาจจะมีเหตุแอบแฝงเกิดขึ้นได้นะเช่นเขาก็เป็นห่วงเราเห็นเราทำงานหนักเวลาเจอเราก็ทำหน้าเท่ไง นะทำง่าดูดีอะไรเงี้ยนะไม่บอกอาการเจ็บป่วยนะกลัวเราทุกข์นะเท่านั้นเองนะครับเราก็ต้องคอยตามหน่อยแล้วกันนะเพราะเห็นว่า ปลายปีนะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้เข้าออกโรงพยาบาลได้รวมถึงว่าถ้าใครเป็นโรค แรงๆอยู่แล้วเนี่ยนะก็จะต้องน่าเป็นห่วงนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ ครึ่งปีหลังนะครับปลายปีของปี2567เลยนะแต่อย่างไรก็ดีเลยนะครับถ้าใครมันเป็นดาวใช่ไหมเรารู้ล่วงหน้านะถ้าใครรู้ล่วงหน้าแล้วเตรียมรับมือแล้วเนี่ยนะหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเบาลงนะเหมือนนึกถึงสงคราม ถ้าเรารู้อยู่แล้วนะว่าข้าศึกมันจะเกิดนะเราก็เตรียมพร้อมนะเตรียมตัวรับนะพอข้าศึกมาใช่ไหมเราก็ได้รับชัยชนะเนี่ยเช่นเดียวกันถ้าสุขภาพของคนในครอบครัวจะป่วยนะแล้วตัวเราจะป่วยนะแล้วก็เตรียมพร้อมนะดูแลนะทั้งครอบครัวด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับเป็นบุญกตัญญูมาเกื้อหนุนให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยนะปี2568ดาวใหญ่ๆนะครับ เดินผิดปกตินะอยู่หลายช่วงจังหวะอยู่เหมือนกันนะการที่ดาวใหญ่ๆนะครับเดินผิดปกติหรือดาวใหญ่ๆจะมีการย้ายเรือนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระฤหัสเสาร์ราหูนะมันก็จะมีผลกระทบในภาพรวมนะของกับทุกๆลัคนาใช่ไหมพอมีผลกระทบภายนอกปัจจัยภายนอกมันก็มาทำให้มีผลกระทบกับ ทุกๆลัคนาอีกเช่นเดียวกันนะมันก็จะเกิดความ ที่ต้องระมัดระวังในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองความมั่นคงนะอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะนั้นมังกรนะเรื่องสุขภาพของ คนในครอบครัวของตัวเราเองนะครับก็ต้องดูแลให้ดีนะครับนี้ใครทำบุญดีนะในส่วนของครึ่งปีหลังนะครับอย่างที่บอกเนื้อมังกรเป็นหนึ่งในลัคนาที่จะแปรเปลี่ยนวิกฤตได้เป็นโอกาสเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์นะได้รับมรดกด้วยนะใครมีพ่อแม่นะครับที่มีที่ดินใหญ่ๆนะครับพอสุขภาพเริ่มเสื่อมถอยเริ่มโทรมเขาก็คงคิดนะว่าจะแบ่งให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยได้นะครับเป็นการ เขาเรียกว่าจัดการล่วงหน้าเนี่ยเรานะมังกรเนี่ยนะครับ ยิ่งเร่งบุญยิ่งเติมบุญเติมกุศลอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะช่วยให้นะได้ทรัพย์สมบัติใหญ่ๆนะมาเป็นของของตนนะครับเช่นว่าใครเห็นเขาก่อสร้างกำแพงเงี้ยนะสร้างกำแพงวัดนะแล้วก็ไปร่วมทำบุญได้นะครับหรือรวมถึงว่าทำบุญนะตักบาตรไหว้พระทั่วไปอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นการเติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรให้ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์นะก้อนใหญ่ๆนะครับที่จะมีโอกาสเข้ามาในช่วงจังหวะหนึ่งนะ ส่วนของปี2567นี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับบางคนบอกว่าปี67ครึ่งปีแรกฉันมีรายจ่ายเยอะเหลือเกินนะครับครึ่งปีหลังถ้าเทียบกันล่ะเป็นอย่างไรนะครับเขาเรียกว่าเป็นรายจ่าย ที่มันจะก่อเกิดประโยชน์ในอนาคตกลับเข้ามานะไม่ใช่ว่าเป็นรายจ่ายทิ้งเป็นรายจ่ายทิ้งๆขว้างๆไม่ใช่นะครับเป็นอย่างบางคนอยากจะสร้างนะสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อให้ก่อเกิดรายได้กลับเข้ามานะซื้อที่ดินให้เขาเช่าเงี้ยนะซื้อบ้านให้เขานะเช่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเห็นไหมมีการจ่ายออกก้อนอย่างนี้เปรียบเทียบไงนะจ่ายออกก้อนใหญ่นะต่อไปเขาเช่าปุ๊บก็มีรายได้กลับเข้ามานะต่อไปบ้านก็มาเป็นของเราอีกอะไรอย่างเงี้ยนะได้รับมรดกเนี่ยนะมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ถ้าเทียบกันแล้วรายจ่ายยังคงหนักเหมือนเดิมแต่ไอ้สิ่งที่หนักไปมันจะได้ประโยชน์กลับเข้ามานั่นไงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะจึงมองว่าปี67ยังคงเป็นปีทองนะสำหรับคนขยันสำหรับผู้ที่มีบุญสูงนะครับทุกคนทุกท่านของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนั่นเอง
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยสำเร็จอย่างรุ่งเรืองในปี 2567 นี้ด้วยครับ